ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา ตามทัน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เพิ่งจะเจอมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาละฮะอยากฟังแล้วครับเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวก๊อกก๊อกก๊อกทุกท่านนะครับผม ก็มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อจากกฎของเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับผม action เท่ากับ reaction
อืม
มันก็แปลว่าถ้าเราทำอะไรเข้าไปเนี่ยเราจะได้รับผลจากการกระทำนั้นเสมอครับ
อื้อฮือ
ไม่ช้าก็เร็วยังไงผลมันก็ต้องกลับมานะครับผม
โอ้ครับ
ครับก็เราใช้ชีวิตมาอายุผ่านมาเรื่อยๆครับก็จะผ่านช่วงเบญจเพสใช่ไหมครับพี่ที่เขาบอกว่ามักจะเจอพวกเรื่องหนักหนาสาหัสถ้าดีก็ดีเลยถ้าร่วงก็ร่วงเลย
ครับ อืม
อ่าแต่ช่วงชีวิตของผมก็ไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนั้นเท่าไหร่ชีวิตผมค่อนข้างจะราบเรียบ มาเรื่อยๆแล้วเบญจเพสที่สองก็คือช่วงสามสิบห้า ชีวิตผมก็ยังปกติดีครับผมมีการย้ายงานเปลี่ยนงานบ้าง แล้วก็ ชีวิตทุกอย่างก็ดูปกติครับไม่ได้มีอะไรที่จะดูเหมือนดวงตกหรือว่า อ่าทำให้เจอความลำบากในชีวิตนะครับ
ครับ
จนกระทั่งผมผ่านวันเกิด ปีที่สามสิบเจ็ดมาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็เริ่มมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับผม เหตุการณ์แรกเลยหลังจากวันเกิดในเดือนเกิดเลยนะครับ
ครับ
ก็หลังจากขับรถไปทำงานปกติครับผมก็มีรถมอไซค์คันหนึ่งเข้ามาชนที่ท้ายรถผม
อืม
ครับผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ส่วนคู่กรณีเขาก็ รถล้มได้รับบาดเจ็บ ซึ่งด้วยที่ผมเห็นว่ารถเขาไม่มีประกันไม่มีทะเบียนไม่มีพรบ ผมก็เลยบอกตำรวจว่าโอเคงั้นเดี๋ยวใช้พรบผมรักษาละกันผมก็
อืมครับ
ยอมรับเป็นคู่กรณีไปว่ารับผิดให้เขาไปเบิกได้
อา
ก็ด้วยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผมสูญเสียเงินทองต้องเอาทองไปขายเพื่อไปช่วยในการซ่อมรถเขาครับช่วยเยียวยาเขา
อืมครับ
ผมคิดว่าโอเคอาจจะเป็นช่วงฟาดเคราะห์หลังวันเกิด ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับหลังจากนั้นมา เดือนต่อมาผมป่วย แบบ ป่วยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ
อืม
เริ่มจากรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็เป็นไข้ก็เลยทานยาเกี่ยวกับพวกรักษาไข้หวัดอะไรไปปกติ
ครับ
ก็ ดีขึ้นแล้วไปทำงานได้วันสองวันก็มีอาการอีกก็จนต้องเข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล ไปรอบแรกหมอก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นอะไรแต่ก็ให้ยาตามอาการมาก็รักษาพวกโรคไข้หวัดอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ก็เหมือนจะดีขึ้นอีกแล้ว แล้วพอจะดีขึ้นสองสามวันอีกก็ทรุดอีกไปทำงานไม่ได้
อืม
ก็ต้องลางาน สรุปแล้วหมอบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอครับช่วงที่ระบาดผมก็
โอ้ ย
หนักเลยก็
หนัก อืม
ไม่ได้ไปทำงานก็เกือบเดือนนะครับ
ครับ
จะรักษาตัวหลังจากรักษาตัวมาหายแล้วผมก็คิดว่าโอเคน่าจะผ่านช่วงดวงตกไปละเขาก็แซวกันที่ทำงานว่าโอ้ยช่วงนี้ฟอร์มตกนะ ไม่ได้มาทำงานเลยป่วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ขำๆกันไป พอผมไปทำงานได้สองวัน แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ผมต้องไปรับแฟนเนื่องจากวันนั้นฝนตกครับผมก็
อืม
พอเลิกงานไปรับแฟนตอนค่ำๆก็ประมาณสองทุ่มสามทุ่มอะครับ
ครับ
ด้วยคืนนั้นนะเป็นคืนที่ฝนตกหนักมาก แล้วระหว่างที่ผมออกจากไฟแดงแล้วก็ขับตามรถบรรทุกอะครับรถบรรทุกมันก็จะมีล้อที่ใหญ่ใช่ไหมครับมันก็จะตีน้ำขึ้นมา
อืม
ทำให้บางทัศนวิสัยผมก็เลยเร่งแซงไปแต่พอเร่งแซงไปเสร็จปุ๊บก็ไปชนกับรถคันหน้าแบบอย่างจัง
อืมโอ้โฮ ครับ
คือใครเห็นสภาพรถก็ถามว่ารอดมาได้ยังไง
อืม แปลว่าแปลว่าหนัก
ซึ่ง ครับหนักครับหนักก็ซ่อมไม่ได้ครับต้องขายทิ้ง
เออ ๆ โอ้โฮ
ครับก็ สภาพของผมก็คือ มีอาการเจ็บ ที่แขนครับก็เป็นรอยถลอกจากการที่อ่าได้รับการแรงกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็ อ่ามีความรู้สึกเจ็บที่หลัง แต่ว่าไม่ใช่ตะกลางหลังตรงตรงสะบักหลัง
อืม
แล้วเหมือนกับมีอะไรเสียบอยู่มาทะลุถึงข้างหน้าครับทำให้หายใจได้ลำบากมาก
โอ๊ย
การหายใจแบบหายใจสุดหายใจไม่ได้นะครับพี่มันจะปวดแบบปวดมาก
อืม
ไปหาคุณหมอเอ็กซเรย์ดูอะครับ
ครับ
คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่มีรอยฟกอ่ามีรอยฟกช้ำเฉยๆ
อืม
ไม่มีการกระดูกหักหรือกระดูกเคลื่อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
คุณหมอก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวทายากินยาอ่าคลายกล้ามเนื้อเดี๋ยวน่าจะหายดี ก็ กินยาตามที่หมอสั่งทายาแต่ก็ไม่หายครับผมแล้วมันก็ปวดแบบปวดมากขึ้นเรื่อยๆจะไปหาหมอคุณหมอก็บอกว่าเออเอ็กซเรย์ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ
อืม
แต่ความรู้สึกผมคือมันเหมือนมีอะไรเสียบอยู่ ผมก็เลยโอเคงั้นอาจจะเป็นแค่ อาการที่เอ่อเราประสบอุบัติเหตุแล้วมันไม่หายที่เป็นเป็น after pain อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ก็ผ่านผ่านไปเดือนอ่าเดือนนั้นอ่าเดือน <coughs> อาทิตย์นั้นก็ผ่านไปหาหมอเคลียร์เรื่องเคลียร์ปัญหาอะไรเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็ ผมก็ชอบเป็นคนชอบทำกับข้าวด้วย
ครับ
แล้วพอ คนทำกับข้าวเขาก็จะรู้ทริคนะครับว่าการทอดไข่ยังไงไม่ให้น้ำมันมันกระเด็น
อืม
นะครับ แล้ว วันนั้นผมไม่รู้ว่า อ่าด้วยเหตุอะไรดลใจผมถึง ทำกับข้าวโดยการทอดไข่แล้ว ตอกไข่ แล้วมือทั้งสองข้างเนี่ยก็ อ่าปล่อยไข่ไปที่กระทะนะครับด้วยน้ำมันที่มันร้อนจัดเนี่ยมันทำให้น้ำมันกระเด็น ครับ
อืม
น้ำมันกระเด็นมาใส่มือ เยอะมากแล้วผมก็โอเคค่อนข้างแสบแต่ว่า ผมก็ยังทำซ้ำอยู่โดยทอดสามฟองพร้อมกันแล้วทุกครั้งที่ผมตอกไข่ลงไปนะมันก็จะกระเด็นใส่มือขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจเอ้ยทำไมผมต้องทำอย่างนั้น
อา
แล้วแผลที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นแบบรอยน้ำมันกระเด็นนะครับเต็มมือรอยผุพอง
ครับ
ผมก็เลยโอเคสงสัยอาจจะฟอร์มตกอีกแล้วดวงไม่ดี
<chuckles> อืม
ก็เลย อ่าไปหาหมอทายาอะไรปกตินะครับ แล้วพอดีวันช่วงวันลอยกระทงอะครับ
ครับ
ผมก็เลยไป งานแล้วก็เขาจะมีบทที่บริจาคพวกโลงศพกับผ้าห่อศพอะครับพี่เป้
อืม
อ่าผมก็เลยไป บริจาคผ้าห่อศพไปเพราะคิดว่าโอเคน่าจะอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างช่วงนี้ดวงไม่ดีเลย
ครับ
หลังจากคืนนั้นนะครับผมกลับมาแล้วผมก็ฝัน มันเป็นการ flashback ไปที่เหตุการณ์เมื่อสมัยผมยังเป็นเด็กอยู่ครับตอนที่สมัยเรียนประถมอยู่
อืม
ซึ่ง ผมอะก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับบ้านอยู่แถวอีสานใต้ ช่วงวันหยุดนะครับ แล้วก็จะไม่มีอะไรทำก็จับกลุ่มกันไปกับเพื่อนๆผมก็จะไปกับพี่คนที่สนิทคนหนึ่งแล้วก็เขาชอบพาไปยิงกิ้งก่า
อืม ครับ
ด้วยตัวผมเนี่ยครับเป็น เด็กน้อยอยู่แล้วก็เป็นคนที่ยิงหนังสติ๊กไม่แม่นเลย ผมก็ได้แค่เดินตามพี่เขาไปแล้วก็คอยถือกิ้งก่าเอากิ้งก่ามาผูกไว้เป็นพวงๆอะครับ
อืมๆ
บางทีเวลาพี่เขายิงได้ผมก็เป็นคนไปเก็บมาผูกไว้ผูกไว้เป็นพวง
ครับ
ปึ๊บแล้วทีนี้เหตุการณ์ก็ flashback ไปอีกในฝันนะครับ ผมชอบไปตกปลาตอนเด็กๆแล้วผมก็ตกปลาไม่ค่อยได้เหมือนเดิม
อืม
เพราะว่า อ่าด้วยความเป็นเด็กนะก็เอาเบ็ดเอาไส้เดือนไปแหย่ไปก็ตกก็ไม่ได้แล้วทีนี้ วันนั้น ที่ผมจำได้ครับมันมีปลาตัวหนึ่งเหมือนกับกระโดดเยาะเย้ยในบ่อ
เออ
ด้วยความที่เป็นเด็กแล้วหัวร้อนผมก็เลยหยิบฉมวกที่อยู่ใกล้ๆครับปาไปตรงที่ปลากระโดดซึ่ง
ครับ
ด้วยความคิดของเด็กตอนนั้นก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะโดนหรือไม่โดน
อืม
พอปาเสร็จปุ๊บผมก็จะไปเก็บฉมวกมาเก็บไว้ที่เดิมคืนพอดึงฉมวกขึ้นมาผมก็เห็นปลาตัวนั้นถูกเสียบทะลุหลังมาทะลุอกเลย
อ้อ
ผมก็คิดว่าโอ้ได้ปลามากินแล้ววันนี้ ก็เอาไปขังไว้ในตุ่มน้ำนะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กินนะครับปลาตายก่อนเรื่องว่าขังไว้สามวันแล้วอ่าโอเคปลาก็ตายไป
อื้อฮือ
แล้วในฝันก็ยัง flashback กลับไปที่เหตุการณ์ช่วงปีใหม่ตอนผมเด็กๆครับ ผมก็มีการเล่นประทัดเล่นอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
จุดพี่เป้รู้จักไข่มังกรไหมครับประทัดไข่มังกร
รู้จักครับ
อ่าที่มันจะระเบิดแป๊ะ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 
อือ ๆ
ครับพวกผมก็เล่นเล่นอยู่แล้วทีเนี้ย พี่ที่ไปเล่นด้วยกันกับผมประจำอะครับเขาก็ ไปเห็นเขียดเขาก็เอาเขียดมาใส่ในในถัง
อื้อฮือ
แล้วก็จุดไข่มังกรเนี่ยโยนใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝา
ครับ
แล้วมันก็ระเบิดอยู่ข้างในนั้น พอเปิดออกมาครับสิ่งที่เห็นก็คือเขียดตัวนั้นอะยังไม่ตายแต่ว่าครึ่งตัวนะโดนประทัดไปแล้วเป็นแผลไฟลวก
โอ้ย อืม
แล้วผมก็ ก่อนที่ผมจะตื่นครับผมก็ได้ยินเสียงเพราะว่า ระวังตัวไว้ให้ดีนะ
อา
เออโอ้แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา มันทำให้ผมมานึกได้ว่าเฮ้ยอาการที่ผมเป็นตอนเนี้ยหรือว่ามันจะเป็นเวรกรรมที่ผมเคยทำเมื่อก่อน ซึ่งมันคงจะตามทันแล้วในตอนนี้ก็คืออาการที่ผมบอกครับตอนที่ผมโดนรถชนแล้วผมรู้สึกเจ็บหน้าอกแล้ว
อา ๆ
มันเหมือนมีอะไรเสียบอยู่จากจากข้างหลังมาทะลุข้างหน้าครับ
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นอาการเดียวกันกับที่ปลาตัวนั้นที่เคยโดนผมโยนฉมวกใส่
ถูกเฉาะอ้อ
ครับ มันแบบรู้สึกเจ็บปวดมากแล้วก็ที่แขนของผม ที่โดนน้ำมันลวกอะครับ
อืม
มันก็ทำให้ผมนึกถึงเจ้าเขียดตัวนั้นที่ ผม
ไข่มังกรเออ
มีส่วนร่วมในการทรมานมันในตอนเด็กอะครับ
ครับ
เพราะว่ารอยแผลรอยอะไรที่มันพุพองมันเหมือนมันชัดเจนมากที่แบบ เหมือนกับเจ้าเขียดตัวนั้นเป๊ะเลยเพราะว่าภาพมันติดตามากตั้งแต่เด็ก ครับผม
อืม ๆ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ รถผมที่ชนแล้วข้างหน้าเละอะครับ
ครับ
มันทำให้ผมนึกถึงเจ้ากิ้งก่าตัวที่ พี่ๆเขายิงมาแล้วหน้ามันเละ
โอ้
แบบ
ย
ตาย อยู่ในมือผมอะครับ
อ้อ
ผมก็เลยคิดว่าเออโอเคอาจจะเป็นกรรมที่ตามทันแล้วในตอนนี้ซึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าคือสิ่งที่ผมไม่โดนจนถึงแก่ชีวิตอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรง ในในหลายๆเหตุการณ์ครับผมเป็นแค่คนติดตามไปแต่ว่าทุกคนก็น่าจะต้องได้รับผลกรรมเท่าๆกัน
ครับ อืม
ส่วนพี่คนที่ผมเคย อ่าที่ที่เคยร่วมวีรกรรมเนี้ยผมเป็นคนที่ยิงกิ้งก่าที่ไหนครับ
ครับ
เขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุจนแขนขาดไปข้างหนึ่งเหมือนกันครับผมแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณสามสี่ปีที่แล้ว
เออ
ก็คงอาจจะเป็นช่วงนั้นที่เขาต้องรับกรรมของเขาอะครับ
ครับ
ครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้แต่คอยช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพราะผมคิดว่าโอเค ต้องต้องเอ่ยถึงต้องนึกถึงเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ที่ที่เราเคยทำก่อไว้ที่เราจำได้ครับ
ครับ
ก็อาการปวดตอนเนี้ยมันก็ดีขึ้นครับแต่ก็ยังไม่หายขาดผมก็คิดว่าโอเคงั้นก็ต้อง ต้องใช้กรรมต่อไปเพื่อให้เขาพอใจจนกว่าเขาจะอโหสิกรรมให้ครับผมก็ต้องหมั่นทำบุญให้เขาเนี่ยครับ
อืม ๆ ครับ
ครับนี่ครับเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับพี่เป้
โอ้ เรื่องแบบนี้นะ เราต้องย้อนกลับไป ถึงตอน ตอนเด็กก่อน
ครับ
ตอนเด็ก ๆ พี่เชื่อว่าใครหลายคนไม่เคยคิดหรอกครับว่าบาปบุญคุณโทษมันจะมีจริงหรือเปล่า มันทำ มันเล่น เพื่อความสนุกแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นะฮะ ไม่คิดว่า อ่า สิ่งที่มันจะตามกลับมาจะเป็นกรรมหรือจะเป็นเวรเราไม่รู้เรื่องเลย เราคิดว่าเราทำตรงนั้นเราสนุก
ครับ
แล้วทำไปเพราะอะไรเราก็ไม่รู้อีก เออ มันหาคำตอบไม่ได้
ใช่
แต่มันเป็นคึกคะนองเป็นเป็นความสนุกในช่วงนั้น
ครับ
อย่างพี่จับหนังกระติก ยิงหลอดไฟให้มันแตก ยิงขวดให้มันแตก
ครับ
ยิงเพื่ออะไร
ครับใช่
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย มีแต่คนที่เขาไปหาปลาหรืออะไรจะได้รับบาดเจ็บอีก แต่พี่สนุก
ครับ
ไปยิงไปยิงนก
ใช่
นกกระจิบนกกระจอกตัวเล็กๆอะถามได้ถามว่ามันกินได้ไหม มันกินได้ครับ แต่มันแทบจะไม่มีเนื้อหรือเปล่า เราไม่รู้แต่เรายิงเพื่อความสนุกแค่นั้นเอง
ครับ
ยิงตกปุ๊บเราดีใจแค่นั้น
ใช่
แต่ เราไม่รู้เลยว่า สิ่งที่มันตามกลับมามันจะเป็นไง เราเอามันแค่ตอนนั้น
ครับ ครับ
ปลาก็เหมือนกัน นะฮะปลาก็เหมือนกันบางทีปลาตัวเล็กๆปลาเข็มอย่างเงี้ย
ใช่
เอาไม้มันตีให้มันท้องแตกเล่นอย่างเงี้ย
ครับ
เออ แต่ที่สำคัญเลยครับเราเราไม่รู้ว่าเวรกรรมจะมาจะมีจริงหรือเปล่าจะตามทันหรือเปล่านะครับ
ครับ
แต่ในเรื่องของคุณเอมมี่ มันมีช่วงหนึ่งที่ทำให้คุณเอมมี่เอมมี่คิดคิดได้ว่าว่ามันน่าจะเป็นผลกรรมมาตั้งแต่ที่เราทำมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าเพราะความฝัน
ครับ
ซึ่งคนเรามันฝันได้ครับ แล้วก็จะย้อนกลับไปฝันในสมัยเด็กๆอยู่เป็นประจำซึ่งผมก็เคยฝันอยู่ประจำแต่การฝันแบบเนี้ยแล้วมันมีเสียงที่ ตามติดหูกลับมานั่นก็คือระวังตัวเอาไว้นะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยมันอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันว่า เขามาทวงเขามาตามหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้เราไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่ ที่เอมมี่ได้นะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือเรารู้จักเออเนี่ย มันบาปนะ เราก็เออทำบุญเหมือนกับอ่ะโอเคกรรมที่เราทำมาไม่สามารถที่จะลบล้างได้อยู่แล้วแต่เรา
ครับ
เราอาจจะ ทำบุญเพื่อที่จะไป ให้เรารู้สึกว่าเรา เรารู้สึกผิดอะ อารมณ์ประมาณนั้นเจ้ากรรมหรือว่าคนที่เขาได้รับผลมาแล้วเนี่ยเขาเห็นว่าเออ
ครับ
มึง ตั้งใจทำนะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เคยทำมารับผิดอะไรแบบเนี้ยเออเขาอาจจะเห็นใจประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับ
คิดถึงเสียงที่บอกว่าระวังตัวให้ดีเลยผมยังขนลุกทุกทีครับผม้
แต่ โอ
น่ากลัวมาก
และคำถามคือว่าทำไม เรายังไม่ตาย บางคนบอกว่าบางทีเราไปทำกับสัตว์แบบนั้นบางที อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผม ถ้าเป็นการ คือเราทำอ่ะจากเรื่องเนี้ยที่เราทำมาเนี่ยเราเป็นการที่เราไม่ได้ตั้งใจ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจทรมานเราเป็นเด็กเรา
ครับ
เราไม่ได้ โตขึ้นมาแล้วเราไปทำนึกออกปะ
ใช่ครับ
เออ
ทำด้วยความไร้เดียงสาแต่ว่านะครับมันเป็นตราบาปติดตัวมาแล้ว
ใช่ใช่แค่นั้น อืมเฮ้ยเรื่องนี้เพื่อนๆเราอย่าเราฟังแล้วเราอย่าไป อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะ ผมเคยฟังเรื่องนี้มาหลาย มาหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าอาจารย์หลายๆท่านนะครับ เขาบอกเหมือนกันเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ย เขาไปจับปลาเล็กๆเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยอยากจะจับปลาแล้วมาทำกับข้าวเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กเล่นขายของกันน่ะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะเอามีด
ครับครับ
เอามีดหลักดินสออันละบาทอ่ะ คุณเอมมี่เคยรู้จักไหม
อ่ะครับใช่รู้จักครับรู้จักครับ
คมๆอ่ะ เออ แล้วเขามาผ่าท้องปลาเล่นน่ะ
ครับ
แล้ว
ก็เหมือน feel ทำกับข้าวเล่นทำกับข้าวตอนเด็ก
อ่าแค่นั้นเอง แล้วก็ปล่อยให้มันตาย
ๆครับ
นั่นแหละ พอตอ พอ พอเขาโตขึ้นมาปรากฏว่าเขาอยู่ๆเขาเป็นเหมือนกับท้องมันอักเสบหรือลำไส้อักเสบมันต้องผ่าตัดผ่าท้องแบบเนี้ย
อ่ะ
แล้วเขาได้รับความรู้สึกความเจ็บ
ครับ
แม้กระทั่งคุณหมอฉีดยาชาไปแล้วก็ ก็ตามอะนะ
ครับ
ผ่าตัดเหมือนมีวาง เอ่อ วางยาสลบอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาบอกเขารู้สึก เขารู้สึกเจ็บเหมือนกับโดนกรีดที่ท้องเหมือนกัน
ครับ
โอ้ อย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อนๆนะครับ
ผมผมมีอีกนิดนึงครับพี่เป้ผมเพิ่งนึกได้เลยก็ตอนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาปีที่แล้วครับ
ครับ
ผมผมเจอจับนัดรวมญาติกันนะครับผมก็ไปถามสาธุสุขดิบกับอ่าพี่ญาติผมท่านหนึ่งครับท่านเป็นทหารแล้วทีเนี้ยท่านเพิ่งไปผ่าตัดที่อ่าลำไส้
เออ อืม
หรือตรงตรงตับกับตรงไตอะไรสักอย่างนี้แหละครับ
ครับ ๆ
อ่าผมก็ไปถามว่าเออเป็นยังไงบ้างน่าจะเป็นมะเร็งมะเร็งตับแล้วก็ต้องตัดชิ้นเนื้อออกนะครับ
อืม ครับ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไปถามว่าเป็นยังไงบ้างพี่เขาก็บอกเออก็เวรกรรมน่ะก็เลยงงว่าอ้าวเวรกรรมอะไรครับพี่แกก็บอกว่าเมื่อก่อนตอนเด็กอะครับแกอยู่บ้านที่ใต้เนาะแล้วที่ใต้ก็จะมีแย้เยอะ
ครับ อืม
แกชอบจับแย้มามาผ่าดูมาผ่าเอาไข่ออก
อืม
เอาไข่ออกแล้วก็เย็บเย็บคืนแล้วก็ปล่อยแล้วเขาก็จะดูว่ามันตายหรือไม่ตายเพราะถ้ามันไม่ออกมาจากรูโอเคมันตายมันก็มีหลายตัวตายแล้วก็หลายตัวรอด
อือฮึ
แกก็บอกว่าเออมันคงจะเป็นเวรกรรมที่แกเคยทำกับสัตว์พวกนั้นไว้สุดท้ายแกก็ต้องมาโดนผ่าท้อง
อืม โอ
เพื่อ
้
เอาอวัยวะข้างในออกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้เป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่ว่าเออมันเป็นเรื่องของเวรกรรมที่พอตามทันแล้วมันมันก็ต้องชดใช้จริงๆอะครับ
อืม ครับ อา ได้ครับคุณเอมมี่ เรื่องนี้ไม่มีผีเลยนะครับแต่สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดกว่าผี
ครับ
นั่นก็คือคนนี่เองนะครับ
ครับ
เออ นะครับ ถ้าสัตว์พวก อ่า สัตว์เหล่านั้นที่เขาได้รับผลกระทบหรือว่าถูกที่เรากระทำอะนะ
ครับ
ถ้าเขามีความคิดหรือเขาพูดได้ เขาคงคิดแล้วก็จะบอกต่อกันมาเลยว่า ไอ้มนุษย์เนี่ยแหละ มันคือตัวที่น่ากลัวที่สุด และและพวกเรา
ใช่ครับ
พวกเขาเนี่ยจะเกลียดมนุษย์มากที่สุดเหมือนกัน
ครับ
เออ นะครับ เอาล่ะคุณเอมมี่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังนะ
ครับ
แล้วก็อะไรที่มัน
ครับ
มันกำลังจะดีขึ้นก็ขอให้มันให้ดีขึ้นนะ
ครับขอบคุณครับ
หมายถึงว่า อ่าการรักษาตัวอะไรแบบเนี้ยนะนะครับส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับ
ครับ
จะไปทำบุญหรือไปอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็คือพี่พี่พี่เชื่อว่ามันเป็นผลดี
ครับ
เออมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรกับคนอื่นเราทำไปเถอะ
ครับ
เราเราเราไม่รู้หรอกว่าบุญมันจะมีจริงหรือเปล่าแต่เราทำไปแล้วเรารู้สึกเราสบายใจเราทำไป
ครับใช่ ครับ
เออนะฮะโอเคขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสาย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับขอบคุณมากครับพี่เป้ขอบคุณที่ให้โอกาสมาเล่าเรื่องนะครับ
ครับ ยินดีฮะยินดีทักมาเลย
ครับ
เนาะ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ